นำไปฉีดพ่นที่มีแมลงต่างๆอาศัยอยู่ ท่านจะสามารถกำจัดมดเห็บหมัดเลือดไรมอดได้อย่างแน่นอนครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องคนลูกลำชี ในส่วนของเช้าวันเสาร์นี้ ผมคนลูกลำชีขอนำพาทุกท่านมารับชมกิจสงฆ์ของพระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดป่าปฐมเทวาราม หรือว่าวัดพระครูบาไก่ในการออกบิณฑบาตตอนเช้าๆเพื่อโปรดญาติโยมไปติดตามรับชมและรับบุญด้วยกันเลยนะครับ ในส่วนของการปฏิบัติกิจสงฆ์ออกบิณฑบาตตอนเช้าๆของพระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดป่าปฐมเทวาราม หรือว่าวัดพระครูบาไก่แบ่งออกเป็นสองสายนะครับ ส่วนสายแรกนั้นนำโดยพระอาจารย์สุวิทย์ชีนวโรหรือว่าพระครูบาไก่ออกบิณฑบาตที่บ้านโนนขวาว ส่วนที่เหลือพระภิกษุสงฆ์สามเณรออกบิณฑบาตที่บ้านป่าผุอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นนะครับ ในส่วนของการออกปฏิบัติกิจสงฆ์บิณฑบาตเช้านี้จะเห็นว่ามีสามเณรสองรูป ที่มาบวชช่วงปิดภาคเรียนหรือว่าบวชภาคฤดูร้อนจะมีพระพี่เลี้ยงเดินประกบหลังด้วยนะครับ
ซองละยี่สิบบาท สามซองห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ท่านเดินมาหาซื้อที่หน่วยรถโฆษณากันได้เลยครับสำหรับท่านที่มีปัญหาภายในบ้านเรือน ไร่นาสวนของท่านที่มีหนูชุกชุมมากมายเหลือเกิน ท่านอยากจะมองหายาฆ่าหนูสักอย่าง ที่ฆ่าหนูได้อย่างเฉียบขาด ตายแล้วไม่เน่าไม่เหม็น ตายแล้วมันจะแห้งไปเลย ไม่มีกลิ่นฉุน นี่ครับ เราขอแนะนำเหยื่อกำจัดหนูสำเร็จรูป หรือขนมฆ่าหนูของบริษัท เอ พี พลังแสงอาทิตย์ ที่สามารถกำจัดหนูได้อย่างสิ้นซาก ปลอดภัยไร้มลพิษเลยทีเดียวครับ เราขายเพียงกล่องละยี่สิบบาทสามกล่องห้าสิบบาทครับไม่ว่าจะเป็นหนูเล็กหนูใหญ่หนูบ้านหนูนาฆ่าได้ทั้งนั้นครับวิธีใช้ง่ายนิดเดียวเพียงแกะกล่องที่เหยื่อล่อบริเวณที่หนูชุกชุม
บริษัทโภคากร
หนูได้กลิ่นมันจะออกมากินเองครับกินแล้วมันจะตายตายแล้วไม่เน่าไม่
ผมอนิรุทธพูดครับ
อยู่ด้านหน้าด้านไหนสนจิตสนใจคือเราพวกเอาเด้อพี่น้อง รถบริการมาฮอดบ้านมาถึงที่แล้วครับ
มด ครับเหยื่อกำจัดแมลงวันเป็นเหยื่อกำจัดแมลงวันได้ทุกชนิดเพียงทาเหยื่อแมลงวันลงหรือท่านที่ต้องการจะฆ่ามดไม่ว่าจะเป็นมดแดงมดดำมดคันไฟมดตะนอย เพียงท่านโรยยาผงลงบริเวณทางเดินของมดหรือขุยของมด ก็จะทำให้มดตายทั้งรังทีเดียวครับเราขายเพียงซองละยี่สิบบาทสามซองห้าสิบบาทครับ หรือท่านจะนำยาผงนี้ไปผสมน้ำนำไปฉีดพ่นที่มีแมลงต่างๆอาศัยอยู่ท่านจะสามารถกำจัดมดเห็บหมัดเลือดไรมอดได้อย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้เรายังมีชนิดแท่งเป็นช็อกฆ่ามดแมลงสาบมดขึ้นตรงไหนนำช็อกไปฉีดไปเฉียงทางเดินของมดและแมลงสาบอาศัยอยู่ท่านจะสามารถกำจัดมดแมลงสาบได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับเราขายเพียงกล่องละสิบบาทสามกล่องยี่สิบห้าบาท ก่อนซื้อโปรดสังเกตของแท้แท่งช็อกต้องเป็นแท่งสี่เหลี่ยมข้างกล่องต้องมี
อย่ากัดนะลูกเอ้ย
บ่ได้ย่านฝุ่น โด
นายดง นายดง เนี่ยค่ะ ทางวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สเมจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
กาสิเมอากาสิ
ยาติเมอาสภะจะเม เปตานังทาขินังกัจจาภุเปกตามนุสรังนาหิรุณังวาโสโควายาวัญญาปริเทวนา นาตังเปตานมัทธายาเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโคตาขินาทินาสังฆังหิสุปฏิทิตา เยกรตังหิตายาสาทานาโสอุปกัปปติ โสยติธัมโมจายังมิทัสสิโต เปตานะปูชาจักตาหุลาลาบารัญจภิกขุนามนุปทินังโตเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปตันติ
วตุสัพพ
มังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติ ภาวันตุเต